สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกี้จะพาทุกคนมาดูดอกนกคุ้มค่ะ นี่คือว่านดอกนกคุ้มนะคะ ที่ ใครหลายๆคนมีประสบการณ์ในการปลูกค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่เคยปลูกว่านนกคุ้มนะคะ ก็น่าปลูกมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลนะคะที่คุ้มครองป้องกันภัยค่ะ คุ้มครองป้องกันภัยโดยเฉพาะ ป้องกันอัคคีภัยหรือว่าภัยต่างๆที่จะเข้ามาสู่บ้านเรือนของเรานะคะ ก็จะเป็นไม้ป้องกันเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายได้นะคะ ดังนั้นถือว่า ว่านชนิดนี้นะคะก็เป็นไม้โบราณค่ะที่คนเฒ่าคนแก่ปลูกมานานแสนนานนะคะ จากประสบการณ์ที่กิกกี้ได้ถามคนเฒ่าคนแก่นะคะ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าปลูกมาเป็น 50-60 ปีตั้งแต่รุ่นปู่ทวดรุ่นยายทวดนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ว่านนกคุ้มเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นไม้คู่บ้านหรือว่าเป็นไม้ประจำบ้านที่คนสมัยก่อนนิยมปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจมองหานะคะ ตามร้านต่างๆเนี่ยถ้าเราไปเจอราคาไม่แรงก็น่าที่จะเก็บหรือว่าน่าจะเก็บมาปลูกไว้ที่บ้านของเรานะคะ เพราะถือว่าเป็นไม้มงคลที่ สามารถคุ้มครองคุ้มภัยให้กับตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็มีแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะที่บ้านของกิกกี้ก็เพิ่งจะเริ่มหัดปลูกนะคะ แต่เนื่องจากว่ากิกกี้ก็สอบถามจากคนที่มีประสบการณ์ในการปลูกก็ปลูกมานานค่ะ แต่สำหรับที่บ้านเนี่ยเพิ่งมีประสบการณ์ในการปลูกนะคะ แต่กิกกี้ก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่หาซื้อตามร้านไม่ได้นะคะ ก็จะขายในราคาต้นละ 99 บาทรวมส่งค่ะ ขายในราคาต้นละ 99 บาทรวมส่ง กิกกี้จะคัดเลือกต้นที่มีดอกให้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจจะพาทุกคนมาชมความสวยงามของว่านนกคุ้มค่ะ นี่คือดอกของว่านนกคุ้มค่ะทุกคน สวยงามมากๆนะคะ ใครมองหาหรือว่าอยากจะได้นะคะ ก็ทักไลน์มาหากิกกี้ได้เลยนะคะ 0624297444 ค่ะ 0624297444 กิกกี้ก็จะแบ่งปันว่านนกคุ้มที่มีดอกให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ว่านนกคุ้มด้วยนะคะ